ก่อนอื่นเราต้องนำหอยลายไปล้างก่อนนะคะ โขลกพริกกับกระเทียมจ้า
ส่วนผสมของเราพร้อมแล้วนะคะ ใส่น้ำมันลงไปเลย จากนั้นก็ผัดพริกแกงให้หอมนะคะ ตามด้วยรสดี ผงชูรสใส่ลงไป ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายเด้อทุกคน ใส่บักหอยลงไปเลย เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ตอนนี้เราก็มาทานข้าวเย็นด้วยกันนะคะทุกคน